สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลงบ้านนาเด้อพี่น้อง อยู่กำแพงวัดเด้อมื้อนี้ ที่จริงกะเพิ่นได้เชิญมาเนาะพี่น้อง มาผูกแขน ผูกข้อต่อแขนนั่นแหละพี่น้อง แต่กะบ่แม่นดอกเนาะว่าผูกแขนเอาผัวเอาเมีย บ่แม่นเนาะ เพิ่นได้ผูกแขนอันที่เพิ่นได้กลับมาจากหาเงินแต่เวียงจันทน์เนาะ อันนี้ก็ฝีมือเพิ่นพี่น้อง ไปหาเงินนั่นแหละ ได้เฮือน เท่าแต่ยังบ่มีประตูเนาะ ยังบ่ได้ใส่แต่ประตูพี่น้อง หลายคู่หลายคนเพิ่นก็จะจื่อเนาะ แต่ก็ไปเบิ่งนำกันเด้อว่าสิจื่อหรือบ่จื่อ เพิ่นก็เคยออกคลิปนำข้อยดุอยู่ตอนนะ ช่วงหนึ่งพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เงียบไปหายไป ที่เพิ่นเงียบไปก็คือเพิ่นไปหาเงินนั่นแหละพี่น้อง ข้อยก็คิดอยากไปอยู่เนาะ แต่อีแม่บ่ให้ไป เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งเนาะว่าสิจื่ออยู่บ่ งามขึ้นได้พี่น้อง เพิ่นพี่น้อง สุเพิ่นนั่งกินข้าวอยู่
สบายดี
อันนี้จักไผมาทางใด
ฝรั่ง
จื่ออยู่บ่พี่น้อง กะยังว่าล่าสุดเฮาไปเฮ็ดไก่อบเฟืองอยู่มื้อนาข่อยเด้
เออ แม่นเลย
นี่คือสาวอ้อพี่น้อง หลายคนเพิ่นก็ถามหาเนาะว่า นางอ้อไปไสคือบ่เห็นออกคลิปนำแต่ดนแล้วว่าซี้ กลับมาแล้วเนาะตอนนี้ <laughs> งามขึ้นเป็นกอง <laughs> ไทบ้านใดอันนี้ คือจิบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกพี่น้อง
ได้
เบิ่งของกิน
แซ่บ
แกงเป็ด
ไผอันนี้ ไอ้เปื่อยบ่
แกงเป็ดแซ่บๆ พี่น้อง สาวอันนี้สาวบ้านหลัก 3 พี่น้อง โสดเด้อ
โสดเด้อ
โสดอ่ะบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางในบ้าน อันนี้ทางในเฮือนเพิ่นพี่น้อง ก็ถือว่าแล้วแล้วเนาะ เหลือแต่ประตู บานประตู นี่กะโหลเพิ่นก็งามๆ พี่น้อง พาขวัญเพิ่นก็มีแต่น้ำแดงน้ำเขียว น้ำแดงน้ำเขียวหลายนี่ รู้สึกว่าเจ้าภาพนี่ใส่แต่สีขาวเนาะ ข้อยเอาแต่ดนแล้ว
เพิ่นสิแวะท้องเขากันเอาดู
อ้าว งาม สวยงาม อันนี้ก็สาวคุ้มเหนือ
พวกนี้คือสิแม่นแบบนุ่งส่งมากินโดยตรงเลยเนาะ อันนี้ค่ะ
อย่าปาก
อายเขาเด้อ
ตูด ไปทางใด อันนี้จะเป็นแผนกแม่ครัวพี่น้อง
เอามาถ้วย
คือสิแม่นลาบเป็ดอันนี้เนาะ
ลาบเป็ดเนาะ
ตัวนั้นได้จ้ะ
ตัวนี้แบ่
แบ่ อบเป็ด
ไม่ใช่สุก
โอ้
ลิงอันนี้คือตีแบ่ถ่ายตรงนี้
เนาะ
เนาะ มาเลยไหมสิเห็ด
เพราะเมนูเพิ่นกะมีเป็ดแล้วก็มีแบ่พี่น้องเพื่อนเพิ่นเลี้ยงแบ่หลายเนาะ พอได้กินแบ่มื้อนี้ ตอนนี้ก็กำลังสิฮอดเวลาผูกแขนแล้วพี่น้อง เตรียมไปผูกแขนบัดนี้ เพิ่นแต่งผ้าขาวใส่ผ้า
ปีนางก็เศร้ากินน้ำอุ่น
ผ้าควันบ่ ตอนนี้ก็กำลังสิเริ่มพิธีแล้วพี่น้อง คือสิแม่นพี่น้องเพิ่นมาครบเลย
เข้ามาเข้ามา
ชุมเพิ่นก็สิได้เฮ็ดตามพิธีและตามฮีตคองและพี่น้องได้เอาเงินเข้าพาขวัญเนาะคนละเล็กคนละน้อย เอ้ามัว กล้องก็มัวแล้วพี่น้อง
แล้วให้ห่างให้เมียกว้างกว้างลูกหลานก็ได้ ไปคอยเจ็บคอยปวดแต่อยู่ดีเลย
ไปแล้วผู้ใหญ่เขาก็ได้ผู้ใหญ่ไก่ชอนเขาก็ได้ยอม สีเขียว บ่เป็นไปซีไก่
ฟ้าแล้วแล้วเพิ่นก็สิได้ ส่วนพ่อใหญ่นี่ก็ ประมาณรุ่นราวคราวเดียวกับแม่เฒ่าของข่อยพู้นแหละพี่น้อง แต่เพิ่นก็ ยังหันยังแฮงอยู่ จักมันหัวยังอันนี้ก็ได้
ความบดีนะ ให้จะทุกข์อยู่ทาง บ้านนั่งอยู่เฮือน สมบัติเฮืองดีแล้วล่ะ ไชยตุภวัง ไชยมังคลัง แต่นี้ต่อไปให้จะมีอายุมั่นขวัญยืน ฮอดจะตกพรรษา อายุ วัณโณ สุขัง พลัง มั่นยืน มั่นยืนเด้อ เอา
สาธุแม่
ส่วนคนก็มาหลายอยู่พี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้หาเบิดบ้านดอกเนาะ มีแต่แบบว่าพี่น้องกันเองแบบซี้ พี่น้องแล้วก็หมู่คู่
คือแน่มือก็ได้ โอ้ย ชอบพายิชูเลยอันนี้
นั่งเฮียงเพิ่นก็จะเป็นแม่ของเพิ่นพี่น้อง
เอาไปเบิดโลด ไปเบิดโลด นั่งอยู่เอาเบิด
กะบ่ได้มีพิธีตีตองอีหยังมากมายดอกพี่น้อง กะผูกแบบซี้เนาะ แบบบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละ กะ ส่วนทางนั้นก็ตอบแสงอยู่พี่น้อง ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ เหลื่อมตาเนาะ ข้อยผู้เบิ่งก็ยังเหลื่อมตา
ว่านางถ่ายคือเอาออกไป หมดแล้ว มาเด้อ ขบวนเบิด
มันมา มันได้
<laughs> กะเป็นงานน้อยๆ เนาะพี่น้อง แต่กะรู้สึกว่าอบอุ่นหลาย แบบพร้อมพร่ำเพรียงกันขนาด
ได้เลยนะกิน
นั่นก็จะเป็นพ่อของเพิ่นพี่น้อง พ่อบ้านเนาะ มันตอบแสงเบื้องนั้นพี่น้อง มันก็เลยแบบเหลื่อมตาแน่เนาะ สาวบิวเพิ่นอยากกินเค้กพี่น้อง
อยากเด้
สาวบิวจองเลยตัวนี้
เบิ่งกูสิไปทางไหน
ตุ้ยเพิ่นได้แฮงอยากกิน
อ้อ ยับมาอ้อ อยากมืดเนาะ มันอยากสะท้อนแสง
ชาวบ้านหลักสาม
ปากแดงก็มาเลย
ກະຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ກັບມາແຕ່ຜູກແຂນເນາະພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ແມ່ນດອກວ່າຜູກແຂນ ເອົາຜົວບໍ່ ເອົາເມຍບໍ່ ແບບຊີ້ນະ ຜູກແຂນເຂົ້າພາຂວັນ ແຕ່ງງານ ບໍ່ແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ກະມີແຕ່ຜູກແຂນທີ່ເພິ່ນກັບມາຈາກທຳງານເນາະ ທຳງານຫາເງິນ ແບບວ່າເຮັດເຮືອນລ້ຽງພໍ່ແມ່ຊື່ໆເນາະ. ກະບໍ່ແມ່ນດອກວ່າ ກະແມ່ນຢູ່ຊ່ວງນີ້ແບບວ່າເອົາຜົວເອົາເມຍເອົານັ້ນນີ້ນະ ແຕ່ກະບໍ່ແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໄດ້ຜູກແຂນ ຜູກແຂນເອີ້ນຂວັນຊື່ພີ່ນ້ອງ. ກະໄດ້ກັບມາແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ກະມາກະແລ່ນຮອດນາພີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເຮືອນເລີຍເນາະ ຮອດນາພີ້ ກະພຸ້ນແຫຼະ ຄ່ຳໆຈັກໜ່ອຍຈັ່ງຊິໄດ້ອອກເມືອນາ. ຊຸມື້ນີ້ກະອອກນາກະບໍ່ຄ່ອຍມີຫຍັງເຮັດດອກພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ເຝົ້ານາຫັ້ນແຫຼະ. ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງນົກ ສຽງອີນົກອີຫຍັງວະ ທີ່ເຂົາເວົ້າວ່າມັນເອີ້ນຂວັນຄົນນະເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະ. ຕອນຍັງນ້ອຍຂ້ອຍຢ້ານ ຢ້ານແບບເອີ້ນຂວັນຄົນ ແບບວ່າ ວ່າຂໍໂທດນຳເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າເອີ້ນແລ້ວກໍແບບ ຖ້າມີເຮືອນແບບເຈັບໄຂ້ບໍ່ໂຊກະ ເຈັບໄຂ້ປ່ວຍໂຊກໍຈະໄດ້ອັນແບບວ່າເອີ້ນຂວັນໄປແລ້ວກໍຈະໄດ້ເສຍຊີວິດຫັ້ນເດ້. ບັດນີ້ຄືມາໄດ້ຍິນຢູ່ນາຂ້ອຍ ຮະ ໄດ້ຍິນສຽງຢູ່ຕອນນີ້ ປຸ ຮ້ອງທາງນະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ກໍມີແຕ່ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປຜູກແຂນເນາະ. ຂ້ອຍກໍຊິເມືອລະ ຂ້ອຍຢ້ານອັນສຽງອັນນີ້ ຢ້ານອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍກໍຍັງຢ້ານ ຂະໜາດສຽງນົກຊື່ໆກໍຍັງເຮັດໃຫ້ຄົນເຮົາຢ້ານ. ມັນຢ້ານແບບນັບຖືກັນມາຕັ້ງແຕ່ປູ່ຍ່າຕາຍາຍແລ້ວ ຄັນວ່າສຽງແບບນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ເອີ້ນເອົາຂວັນຄົນປະມານນີ້ຫັ້ນນະ ຢ້ານ. ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິໄປເດີ ສະບາຍດີ.